โยนวัสสวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Call of Duty Warzone Mobile ใน patch สองจุดแปดจุดหนึ่ง ประจำวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันยี่สิบสาม นะคุณดูนะ วันแม่เซอร์ไพรส์นี่เป็นไงล่ะตุยเย่นะครับมีการอัปเดตมาใหม่นะฮะ ในส่วนของ Android เนี่ยลื่นขึ้นนะครับนิดหนึ่งนะฮะเขาอัปเดตมาใน patch นี้ก็คือแก้ในส่วนของอ่าการเด้งการอะไรนะครับ แล้วก็อาจจะมี หกสิบ เฟรมบ้างเห็นไหมตอนนี้ก็เริ่ม run ได้ สี่สิบห้า เฟรมขึ้นไปแล้วนะในส่วนของฝั่ง Android ส่วน iOS เนี่ยโหลื่นหัวแตกปกติ <laughs> ทำไม Android กูมันก่ำแท้คนดู ว่าไตรเฮกนี่โชว์ลูกซองซะหน่อย เอาดิครับ เอาดิครับ ยาฮูใครอยากโดนสวดมาให้พี่ปวดหัวเดี๋ยวนี้เฮ้ย เอาว่ะ ขอโทษขอตรึง ไปลุย เย้ ว่าไตรเฮกเดี๋ยวขอแอคโลแอคตึงสักหน่อย นี่ เอ้ย เอา ว่าขอจะแอคโลแอคตึงสักหน่อยก็ไม่ได้เลยเนาะนี่ลื่นขึ้นกว่ารอบที่แล้วอยู่คนดู เอาว่าเอาว่า ไหนขอ takedown ดู ไอ้หนุ่ม takedown หน่อยดูนางน้อย เอ้ยเอาเอาเอา นี่เอาดิ นี่เป็นไงล่ะ <laughs> โคตรโทษโคตรที่ เฮ้ยโอ้โหได้ปืนใหม่มาว่าคนดูอย่างเท่ว่ะปืนอะไรวะเนี่ยถ่ายเก็บไว้ก่อน นี่แอคโลสักหน่อยชีสวิอือหือเอาว่ะ วู้โคตรหล่อโคตรตรึง นี่ มันคือปืนอะไรอ่ะถ้าเป็นเขาเรียกเรียกกันจริงๆอ่ะคนดูนะ ไปว่ะ เฮ้ย เอาดิ โหยิงทีละนัดด้วย โอเคโอเค เฮ้ย เฮ้ยมันไปไหนวะไปข้างหลังเออลูกซองยัดโนตึง โคตรหล่อโคตรเท่ทำไมมันทำไมมันไม่มีปืนกลมาให้พี่เลยนะอ้าวกูขึ้นไปทำไมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวสลับปืนก่อน โอเคสวย
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย
ครับพี่ โหลดของครับเฮ้ยลื่นขึ้นอยู่นะคนดูอันนี้พี่เรียนบนมือถือ Lenovo Legion Duel สองนะครับนี่เห็นไหมเออ Lenovo Legion Duel สองนะครับแบบลื่นๆไหลๆเลยแหละคนดูนะใครอยากซื้อตามก็ไปซื้อได้นะลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปด้วยคนดูเด้อไปลุย เอาว่าเอาว่ายังตึงยังตึง เฮ้ยมันจะกันมันไปไหนกันหมดนะตอนนี้นะคนดูนะเงียบกริบเลยแหละ เฮ้ยมีตัวหนึ่งอยู่ข้างหลังเห็นแวบๆได้ยินเสียงตุกตักตุกตัก ว้าอยู่ไหนครับน้องพี่มาแล้วนะนี่ไงนี่ เฮ้ยเออล่วงล่วง เฮ้ยจะไปตายไหน <laughs> อีกตรึงอีกตรึง ต้องการปืนกลนะตอนนี้นะคนดูแล้วรอโหลดเอามันลงมาก่อนนะครับผมจะไปหาเก็บของนี่ไงนี่ไงนี่ไง เอ็ม เอ็กซ์ เก้า โอเคสวย ซาบาซาบา เฮ้ย เห็นแวบๆเฮ้ยนี่ไง เอาดิเอาดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจุกจัดๆเลยว่ะคนดูมันจุกจัดๆเลยว่ะคนดู จุกจัดๆเลยมันจุกจัดๆเลย มันจุกจัดๆเลยนะนี่ เอ้ยวู้ ไปไหนน้องไปไหนน้อง โอ้มันจุกจัดๆเลยมันจุกจัดๆเลยนี่เออเป็นไงล่ะ ตุยดิครับ ขอโหลดขอโหลดของก่อน ไปไหนไปไหน นี่ยิงเฮ้ยมันมีตัวมาข้างๆอีกแหละ เอาดิเอาดิไม่ต้องหมอบไม่ต้องหมอบไปหวันทุกคน โอ้โหแม่งขยันมาโพด อือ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 ตุยครับ แม่งยิงไม่พักเลย มากันไม่พักเลย เดี๋ยว <laughs> มากันเยอะโพดวะนะฮะ เกินไปนะ เสียงพี่อาจจะแปลกๆหน่อยนะครับช่วงนี้พอดีเป็นหวัดนะครับอืม ก็ยังไงก็รักษาสุขภาพกันด้วยเด้อคนดูเด้อ เว้ย อยู่ไหนกันจ๊ะ ไปเลยซูโก้ยตึง มาวะ ได้โอ้ย airdrop อยู่นู้นคนนี้คนดูไป ปืนเลยเด้เราปืนเลยเด้ ไหนเก็บของหน่อยดิ เออกดค้างโอเค จ้า มานี่ครับสุดรอเดี๋ยวเราดูก่อนนะครับสไนอยู่นี่โอเค เชดเอาอะ เอาอะเอาอะ เย้ยังแหลมยังแหลมคนดู เฮ้ยเราโดนล่าอยู่นี่หว่าคนดูนะเราโดนล่านี่หว่ามันมีมันมี hunting ขึ้นตรงเนี้ยพอดีเลย เด้ มาเลยครับน้อง อิงจะล่าพี่ใช่ไหมสุดล่ออยู่ไหนกันหมดครับเดี๋ยวพี่จะเจาะหัวให้ไหนไอ้พวกนักล่า เฮ้ยไปไปไป ลงไปก่อนลงไปก่อน อันนี้พี่ก็เล่นอยู่ในส่วนของมือถือ Lenovo Legion Duel สองนะเป็น Snapdragon แปดแปดแปด แรม สิบหกกิก รอม ห้าหนึ่งสอง นะครับส่วนใหญ่ถ้าเป็นแบบ ซี พี ยู ไม่ได้ใหม่มากอย่างเงี้ยมันก็จะมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คืออ่าอย่างแรกเลยนะคนดูนะคือตัวเกมเนี่ยมันถูกพัฒนาแล้วก็ Optimize มาให้ก่อนนะครับท่านผู้ชมนะอืม Optimize มาให้ก่อนเลยนะครับเพราะว่ารุ่น ซี พี ยู ต่ำๆหน่อยนะครับก็เอ่ออันนี้อันนี้อันนี้ไม่ได้หมายถึงทุกตัวนะแต่หมายถึงตัวที่มันเด็ดๆนะครับอืมซึ่งเอ่อตัวแปดแปดแปดนี่มีคนมีคนใช้เยอะอยู่นะครับประมาณหนึ่งเลยนะมันออกมาประมาณเกือบสามปีที่แล้วคนดูนะ <laughs> ผมซื้อมาช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ดอะต้นต้นปี เออ เออ แตก โคตรึง ไป โอ้โหพี่แม่งพี่โคแม่งตึงจัดๆเลยอ่ะ เกมมันเอ๋อเกมมันเอ๋อไป เว้ย อ๋อเราเอาปืนนี่มาเหรอวะมันเป็นปืนมันเป็นปืนพกนะ เอ็กซ์ สิบสอง อเอ เอ็กซ์ สิบสาม Auto แต่ว่าผมใส่แต่งแต่งมานะครับดูนะดูดินี่ แต่งมาโคตรหล่อ เอาว่าแต่งแม่งยังแต่งแต่งมาโคตรหล่อโคตรตึงอ่ะ นี่ สักหน่อยสักหน่อย เอาอีกรอบหนึ่งดิฟ้าโอ้โหยตึงจัดๆเลยนะพี่ ตึงจัดๆเลยนะพี่ นี่เอาว่ะ ไปลุยครับ แต่สไนพี่นี่ตึงจริงคนดู เอฟ จี เอ็กซ์ นะหุย นี่ดิหุย หุยโอ้ยหัวแตกโอ้นึกว่าไม่โดนแม่งโดนเฉย แล้วแต่งบวกความแม่นยำมานะครับความแม่นยำเกือบร้อยคนดูกระสุนเนี่ย นะครับไอ้ปืนเนี่ยนะฮะ เพราะฉะนั้นโอกาสยิงโดนแบบเยอะโคตรๆอะบอกเลยนะโดนนี่คือตุย ตุยลูกเดียวอ่าหลายคนบอกพี่ มันยังกระตุกเหมือนเดิมของผมไม่กระตุกนะครับคนดูเห็นไหม frame rate จะอยู่ประมาณนี้เลยถ้าเข้าเมืองนะครับถ้าเดินเข้าเมืองนะ เออนี่เห็นไหม frame rate อยู่ประมาณสามสิบห้าถึงสี่สิบห้านะครับ ก็ถือว่า ไม่ได้ลื่นมากแต่ก็เล่นได้นะครับ แต่เมื่อก่อนตอนที่มันเป็นหกสิบ เอฟ พี เอส เนี่ยแม่งโอ้โหโคตรสวรรค์นะบอกเลย สวรรค์จัดจัด สวรรค์ลำไรลำไร เฮ้ย อยู่ไหนกันหมดครับหัวหน้า ผมพร้อมที่จะซัดพี่ๆกันแล้วเด้อ ด้า ยังรอยังตรึงอ่ะ เออ ไป อัน no อัน no อัน no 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 อัน no อัน no อัน no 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 เฮ้ยเฮ้ยอยู่ด้านหลัง แวบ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 นั่นไง นี่เด็กครับล่วง อุ้ย ไม่โดนไม่โดน เออตาย โคตรเท่อุ้ยมีตัวลงมีตัวลง ตัวลงมีตัวลงอยู่ด้านล่างคนดูไปดู
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย
ดูก่อน นั่นไงนั่นไง นี่ดิหัวไหมล่ะ หัวไหมล่ะ โคตรแรง โคตรหล่อโคตรแรงโคตรตรึงโคตรอันตรายแต่เกมเสียงมันก็ยังไม่แก้มานะ Android มันยังมีเสียงแตกเสียงดีเลย์อยู่นะผมก็ไม่เข้าใจเพราะอะไร เพื่ออะไร เอาอะ เนี่ยเนี่ยเสียงแม่งดีเลยจะจัดเลยเกมแล้วมันเป็นอยู่เกมเดียวเลยนะประเด็นน่ะ <laughs> เกมอื่นไม่เป็นนะคนดูนะ โถ่เอ้ยเฮ้ยมีตัวหนึ่ง นี่ดิตาย ดาวสวย นี่เลยครับอุ้ย อือ โดนโดนโดน วู้ ตึงจัดจัดตึงจัดจัด เนี่ยเนี่ยผมหลอนเนี่ยผมได้ยินเสียงแม่งมันเกมมันเสียงมันดีเลย <laughs> พอเสียงมันดีเลยแล้วผมหลอนเลย หลอนจัดจัด ไปฮะ วิ่งเข้าวงก่อนนะช่วงนี้เปลี่ยนเป็นปืนพกดีกว่าวิ่งไวกว่า เชดพี่เขาแม่งยังตรึงอ่ะ เข้าวงไปก่อนเข้าวงไปก่อน เฮ้ยโอ้โอ้เดินเดินเดินติด เฮ้ยเหมือนมันจะมีคนนะฝั่งซ้ายนี่ใช่ไหม มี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 แป๊บนึงเล็งก่อน เฮ้ย ยิงตายเนี่ยเอานั่นไงนั่นไงเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว นี่เลยครับล่วง โหตรึงแต่เสียงเกมมันดีเลยจังวะลูกพี่ฮะ โถ่เอ้ย เสียงเกมดีเลยจัดๆมันไม่ได้เป็นกับการ capture เลยนะน้องพี่นะคนดูนะมันเป็นกับตัวเกมนะเสียงมันดีเลยนะเพราะอี test เกมอื่นแล้วมันไม่เป็นนะครับแม่งเป็นอยู่เกมเดียว What the heck ว้ายโอ๊ยมีของอยู่แถวนี้โอเค เปิดของหน่อยสิ แอสเอ้ย เฮ้ย เอ เค นัวตึงนั่นนี่ รูดของครับสไนก็มีอยู่นะ คนดู พูดไปก่อนนะครับ ตึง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  เงียบกริบเลยว่าแถวนี้เฮ้ยมันจะไม่ออกมาจริงๆเหรอถามก่อน เงียบกันหมดเลยเหรอเกม what the heck what the heck is that man เอาว่ะ โอ้นั่นไงนั่นไง นั่นไงอุ้ยวืด นี่ดิ อุ้ยวิ่งอย่างนี้แม่งยิงโดนยากจังวะ อ้าวแม่งหายไปเลย <laughs> หายไปเลย มันวิ่งเบียงเบียงเฉียงเฉียงเนี่ยผมยิงโดนยากนะครับ อุ้ยตรงนู้นมีตัวอยู่ไปดูดิ เนี่ยใต้เต็นท์นี่เลยมีนะครับ นั่นไงนั่นไงนั่นไง เออ ไม่โดนได้ไงวะเฮ้ย ข้างเต็นท์ข้างเต็นท์ นี่นี่เห็นแวบๆนี่ เออ เว้ย โดนด้วยเหรอ นี่นึกว่าไม่โดนคนดูเมื่อกี้นี่ โดนเฉยว่ะ เอาอะ ไป <laughs> แม่งโคตรฟุกก็ยิงไปโคตรฟุกเอ้ยมีตัวหนึ่งอยู่แถวนี้นี่ไง อ้าวอ้าว อะไรน้องเอาไปก่อนนัดหนึ่ง อะไรน้องล่วงไปดิ โดดสุดเลยครับ แย่ วิ วิ นี่ดิวิ นี่ดิโดนหนึ่งนัด ขออีกนัดเดียวสวย ใส่ศูนย์ก่อน มันมีมันมีตัวอยู่มันมีตัวอยู่ ปืนพกไปกินก่อน เว้ยจะตายจะตาย โอ้ยโอ้ยแม่งเอ้ย ว่าแต่เฮก มันมาจากไหน โอเคนะท่านผู้ชมแล้วก็ประมาณนี้แล้วกันนะในส่วนของเจ้าตัวเกม Call of Duty Warzone สองจุดแปดจุดหนึ่ง นะอัปเดตใหม่นะครับประจำวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันยี่สิบสาม นะอย่าลืมไปอ่า ไปอัปเดตกันด้วยนะท่านผู้ชมนะสำหรับวันนี้มีโค้ดตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกับ BIGCOKE Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าโคตรตึง
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox Gift Card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย